สวัสดีค่ะ ดิฉันนางผ่องศรีจำปาโพ นักศึกษาระดับม.ต้น กศน.ตำบลบ้านโพค่ะ ในการเตรียมความพร้อมดิฉันมีพื้นที่พอที่จะปลูก พืช เสริมรายได้คือมะลิก็ไปศึกษาหาแหล่งที่ส่งก็คือใกล้บ้าน แต่ราคาก็ยังคงได้ปกติ แต่ก็ทำอยู่เรื่อยๆ จนมีลูกค้าที่มาปลีก เพราะว่าเขาต้องร้อยมาลัยขายวันพระวันโกน แล้วก็ขึ้นราคานิดหน่อย แล้วก็มีรายได้เก็บเพิ่มขึ้นมาจ้ะ ผลที่ดิฉันเข้าร่วม หลักของเศรษฐกิจพอเพียงของกศน.ตำบลบ้านโพ คืออยากเรียนรู้และประสบการณ์ไปพัฒนาในชีวิตประจำวันของของครอบครัวค่ะ ค่ะ ดิฉันได้เรียนรู้กับกลุ่มกศน.ตำบลบ้านโพเกี่ยวกับ เศรษฐกิจพอเพียง และมีส่วนร่วมที่ได้ปลูกกระชาย เกี่ยวกับโรคโควิด แล้วก็ผัก สวนครัวรั้วกินได้เช่นมะเขือชะอม มะละกอไว้ใช้ ตามบ้าน ครูกศน.ได้นำ เรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง เช่นการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ อยากให้กศน.ส่งเสริมการเรียนรู้กับประชาชนทั่วไป เหมือนดิฉัน ค่ะ ค่ะ แหล่งเรียนรู้ของดิฉันคือกศน.ตำบลบ้านโพค่ะ และมีแหล่งเรียนรู้การทอผ้าอยู่ที่หมู่บ้านมะค่าค่ะ ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ กศน.ตำบลบ้านโพได้ส่งเสริมให้มีการร่วมกิจกรรมและนำไปใช้ในชีวิตประจำ
นายกว่าจะลูกศิษย์
ประจำวันจนประสบผลความสำเร็จค่ะ ค่ะ ด้านการขยายผลดิฉันก็อยากชักชวนเพื่อนบ้าน เรือนเคียงที่มา อยากมีรายได้ก็มาปลูกมะลิร่วมกันมีรายได้เสริมหลังจากอาชีพทำนาค่ะ แม้จะเปลี่ยนผู้บริหารหรือครูดิฉันก็ยังคงใช้เศรษฐกิจพอเพียงควบคู่ไปกับชีวิตประจำวันค่ะ